คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้าง
รุ่นพี่รุ่นน้องเราทำได้
ครอบครัวเดียวกันสร้างสรรค์สังคม
Life Happen.
ไป อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวัง
ก็ดำเนินการช่วงแรกเนี่ยก็ได้มาจากการที่จะพูดคุยกันใน MCH Board ของอำเภอถลางก็นำสู่ในคปสอถลาง แล้วก็ได้ดำเนินการช่วงแรกๆก็จะเป็นการดำเนินการในแต่ละตำบลก็จะมีโรงเรียนมัธยม ซึ่งอันนี้จะมีปัญหาเรื่องท้องในวัยรุ่นนี่เยอะ ก็ได้ความร่วมมือจากอบต.กับเทศบาลในการสนับสนุนงบประมาณ เช่นโครงการกางร่มให้น้องป้องกันท้องก่อนวัยอันควร ของเราก็จะมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถครูก็มาเข้าร่วมเป็นวิทยากรทุกภาคส่วนในภาคีจะมาช่วยกันในการทำให้ เด็กเนี้ยป้องกันการท้องของในวัยรุ่น ก็มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายบูรณาการกันนะฮะ
ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทำอย่างมีกลยุทธ์สุด ๆ ไปเลย Life Happen.
ใกล้ตัวความสุขยังมี
การนำเสนอโครงการอะไรต่างๆในพื้นที่ต้องทำในรูปแบบของตำบลต้องทำร่วมกันช่วยสนับสนุนสะท้อนปัญหา
พื้นที่เป็นฐานไม่ทำงานแยกส่วน
แท้ในชีวิตคน
Life Happen.
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
เราก็พบว่าปัญหาของวัยรุ่นตั้งแต่ ช่วงอายุ 12 ปีขึ้นไปอะค่ะ จะมีค่านิยมที่ผิดๆโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่ของเราก็จะพบปัญหาเด็กท้องทุกปี ได้มีน้องกลุ่มแกนนำเข้ามาปรึกษากับเราว่า น่าจะจัดตั้งศูนย์บริการที่เป็นมิตร จะให้วัยรุ่นที่อยู่ในชุมชนนะคะสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหารือได้ มีช่องทางปรึกษาหารือทางไลน์ค่ะ จะมีไลน์กลุ่มสามารถจะช่วยกันตอบได้ แต่ว่าถ้าน้องมีปัญหาส่วนตัว ก็ เข้าไลน์ส่วนตัวได้เลยค่ะ To be number one เด็กนำผู้ใหญ่หนุน Life Happen
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่
กลุ่มที่เข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยแบ่งออกเป็นหนึ่งกลุ่มที่มาด้วยกัน มีท้องแล้ว หรือว่ามีปัญหาที่จะยุติการตั้งครรภ์หรือว่ามีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆ อันนี้ก็จะมีคุณครูเนี่ยคอยช่วยประสานหรือว่าส่งต่อมาให้เจ้าหน้าที่ดูแล อีกส่วนก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดที่ส่งเข้ามาในระบบพวกสถานพินิจคุมประพฤติเนี่ยค่ะที่ส่งเข้ามาแต่เป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นที่เราก็จะส่งต่อมันก็จะมีบ้านพักเด็กและครอบครัว จะมีเรื่องของพมจ.จะมีหน่วยงานที่เป็นเรื่องของการรับเด็กเวลาที่เด็กไม่สามารถที่จะท้องต่อได้ เราก็จะส่งหน่วยงานที่เป็นศูนย์พึ่งได้ของโรงพยาบาลวชิระในการยุติการตั้งครรภ์วิชาการเชื่อมงานโซเชียลเชื่อมใจสู่ชุมชน Life Happen
จริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล
สาธารณสุขอำเภอเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็คืนข้อมูลดังกล่าวให้พื้นที่รพสตน่าจะทำต่อนะ ก็หลังจากทำมาต่อเนื่อง 6-7 ปีเนี่ยพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ อัตราการตั้งครรภ์ก่อนวัยเนี่ยลดลงทุกปีต่อเนื่องเลยค่ะ
วิเคราะห์ผลคืนข้อมูลสู่ชุมชน Life Happen
ร้อนในใจ
การที่จะแก้ปัญหาโดยลำพังเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพียงฝ่ายเดียวนั้นยากลำบากที่จะให้ประสบผลสำเร็จได้ จึงจำเป็นที่จะต้องแสวงหาพันธมิตรทุกรูปแบบเพื่อมาร่วมเครือข่ายเข้ามาดำเนินงาน เป็น District Health Board ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติทำให้เกิดความเข้มแข็งของเครือข่าย
คุณภาพชีวิตดี DHB ธรรมชาติ Life Happen
Life Happen
พอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ปัญหาเริ่มต้นก็จากปัญหาภัยยาเสพติด นะครับ หลังจากที่วัยรุ่นไปมั่วสุมยาเสพติด ก็จะไม่เกิดความคึกคะนอง มีความสนุกสนานเกินเลย เลยทำให้เกิดท้องก่อนวัยอันควร ซึ่งทางกำนันก็ได้น้อมนำในเรื่องของ To be number one โดยใช้เป็นศูนย์กลางของเด็กเยาวชน ทางผมเองในฐานะ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เรียกเครือข่ายภาคีร่วมปรึกษาหารือว่าเราจะใช้วิกฤตเป็นโอกาสยังไง ทางผมก็มีกองทุนของสปสช ก็ทำโครงการนั้นขึ้นมา และก็ให้เด็กเอาไปผนวกกับโครงการ To be number one เป็นการเชื่อมโยง ระหว่างองค์กร เครือข่าย ภาคสังคม พี่น้องเยาวชน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หัวใจนักปราชญ์คือสูตรจิตปุริก็ต้องใช้กุศโลบาย เรื่องการวางแผน ต้องให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนถึงจะเข้มแข็ง
สู่ความเคยชิน
ของเราทุกท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านทุกพื้นที่ให้ความร่วมมือกันด้วยดี ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกัน
ก็จะรู้
การที่เราจะพัฒนาคนในชุมชนให้มีคุณภาพนะครับสถาบันครอบครัวสถานศึกษานะครับสุดท้ายก็ไม่พ้นคนในชุมชนนะต้องช่วยกันดูแลต้องมีความรักความสามัคคีมีความเอื้ออาทรต่อกันที่จะดูแลบุตรหลานของท่านในชุมชนให้อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
มีใจรักตรงนี้ค่ะอุทิศจิตใจมาทำตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราได้ความรู้ด้วยให้กับครอบครัวเราเองและก็ชุมชนอีกอย่างหนึ่งเราทำลงไปแล้วเรามีการตอบรับ ว่าทำตรงนี้ เพื่อนบ้านชุมชนของเราดีขึ้นคนรอบข้างก็ดีขึ้นคืออยากทำต่อไปค่ะ
จิตอาสามีอุดมการณ์
นำความรู้
สู่ชุมชนด้วยใจรักมีความสุขที่ได้ทำ
ที่นี่เขา มีพื้นฐาน ทีมงานที่ดีอยู่นะครับ คือลักษณะการทำงานที่นี่อย่างในเรื่องของวัยรุ่นในเรื่องของ To be One ระดับยอดเพชรวิทยากรก็ช่ำชองเชี่ยวชาญทักษะในการที่จะ เรียนรู้กับวัยรุ่นนะสามารถที่จะต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นได้มันมีความต่อเนื่องนะ
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนการสร้างและพัฒนาเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น Life Happen
คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร